รายชื่อในกระดาษกับสีเขียวบนท้องถนน มีผู้กล่าวข้อสังเกตและคนส่วนใหญ่ที่เห็นด้วยกับนะครับสาเหตุที่ทางไอรอสามารถรวบรวมรายชื่อประชาชนผู้ที่ยื่นข้อเสนอขอให้มีการจัดทำประชามติเพื่อให้จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทะลุไปฝ่า 200,000 รายนะครับรายชื่อจากที่ต้องการเพียงแค่ 50,000 รายชื่อในเวลาเพียงแค่3วันนั้นนะครับเป็นเพราะประชาชนต้องการตบหน้าสั่งสอนกกต.ที่เพิ่งจะมาบอกเอา3วันสุดท้ายว่าการลงชื่อนั้นใช้วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกได้เลยว่าสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับการล่ารายชื่อนะครับ 200,000 รายชื่อภายใน3วันของนะครับไอรอได้เนี่ย นะครับมันคือการตบหน้าสั่งสอนกกต.ให้รู้ได้เลยครับเพราะก่อนหน้านี้มันมีระยะเวลาซึ่งกกต.นะครับบอกว่าสามารถลงชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ นะครับทางไอรอเองเนี่ยก็ไปถามนะครับว่าจะลงชื่อยังไงอะไรอะไรไงในการทำประชามติทางกกต.ก็บอกให้ลงชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์แต่เหลือเวลาอีกแค่3วันทางกกต.บอกว่าไม่สามารถลงชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ต้องลงชื่อด้วยกระดาษ ลงชื่อในกระดาษนะครับแล้วให้ทางไอรอเองนะครับทางเจ้าหน้าที่ไอรอนะครับเอาจากกระดาษไปลงเป็น PDF ก็คือเป็นข้อมูลนะครับและไปส่งให้กกต.อีกนี่คือสิ่งที่กกต.ทำ และเนี่ย200,000 รายชื่อมันคือการตบหน้ากกต.ว่าสิ่งที่กกต.พยายามที่จะทำพยายามที่จะขัดขวางใช้นะครับขบวนการทางกฎหมายใช้นิติสงครามพยายามขัดขวางเพื่อไม่ให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นของประชาชนเพื่อไม่ให้การทำประชามติของประชาชนผ่านไปได้นี่คือสิ่งที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยเพราะกกต.นะครับเป็นองค์กรอิสระที่ตั้งมาโดยคสช.เพราะฉะนั้นวันนี้องค์กรกกต.เนี่ยทำงานเพื่อประเทศชาติทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริงหรือว่าทำงานรับใช้ใครกันแน่ อย่างเรื่องนี้นะครับถ้าจะให้กล่าวอย่างพยายามเข้าใจก็อาจจะกล่าวได้ว่าในปัจจุบันนี้กกต.ยังไม่มีกฎหมายหรือระเบียบรองรับเกี่ยวกับการลงชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์และต่อให้จะไปปรับเอาพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ. 2565 มาใช้บังคับได้ซึ่งทางสำนักงานกกต.เห็นว่าน่านำมาปรับใช้ไม่ได้เนื่องจากกกต.มีสถานะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ว่ารายชื่อที่เสนอมานะครับตามแบบฟอร์มนั้นถือว่าได้มีการรับรองและลงลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้มาตรฐานเพียงพอหรือไม่อีกด้วย ตรงนี้น่าจะเอาใจช่วยกว่านั้นนะครับคือทางกกต.เองก็อาจจะกลัวว่าถ้ามีการโต้แย้งใดๆภายหลังแล้วเกิดปรากฏนะครับว่าการลงชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ยังไม่มีกฎหมายหรือระเบียบรองรับนั้นทำไม่ได้ขึ้นมาในการวินิจฉัยขององค์กรอื่นๆแล้วนะครับเสียงของประชาชนจะตกน้ำไปจริงๆดังนั้นเมื่อกันเหนียวกกต.จึงขอรับเฉพาะการลงชื่อในเอกสารก่อนเป็นสำคัญ หากเพราะความที่ประชาชนนั้นไม่เชื่อถือหรือไม่มั่นใจในความโปร่งใสที่กกต.นะครับเพิ่งตัดออกไปจากสโลแกนนะครับหรือคำฝันขององค์กรประกอบการใช้อำนาจที่ประชาชนเห็นว่าแปลกประหลาดไม่เข้าท่าทำมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่มีการเลือกตั้งทำให้ท่าทีดังกล่าวของกกต.ที่แม้ว่าจะเข้าใจได้อยู่บ้างตีความไปในแง่ร้ายว่าเป็นการกลั่นแกล้งไม่ให้ทางไอรอสามารถจัดการลงชื่อเสนอทำประชามติได้สำเร็จซึ่งเรื่องนี้ถ้าจะมีข้อตำหนิก็เห็นจะอยู่ที่การมาแจ้งเอาว่าการลงชื่อใช้วิธีอิเล็กทรอนิกส์นั้นทำได้ทำไม่ได้เอาเมื่อ3วันสุดท้ายที่ทางไอรอกำหนดไว้เป็นเส้นตายของการรับรายชื่อนั่นแหละก็คือว่าวันนี้ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่สามารถทำอิเล็กทรอนิกส์ได้ตั้งแต่ทีแรก คุณก็บอกมาตั้งแต่ทีแรกเลยว่าวิธีการจะต้องทำยังไงไปล่ารายชื่อยังไงอะไรยังไงแต่วันนี้นะครับคุณไม่บอกตั้งแต่ทีแรกไงแต่คุณมาแจ้งเอา3วันสุดท้ายแล้วจะให้ประชาชนอย่างผมคิดไปทางอื่นได้ไงว่าพวกคุณไม่ได้กลั่นแกล้งพวกคุณไม่ได้ขัดฝางกกต.ไม่ได้กลั่นแกล้งกกต.ไม่ได้ขัดฝางแต่ถ้ากกต.พูดถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องถึงการให้เอาการเอารายชื่อเนี่ยนะครับให้ขั้นตอนมาโอเคต้องส่งต้องตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็มาเป็นกระดาษแล้วก็มาทำแต่คุณพูดมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยอันเนี้ยประชาชนเข้าใจได้ว่าคุณโอเคให้ทำตามกฎหมายทำข้อกฎหมายแต่วันนี้คุณไม่บอกตั้งแต่ทีแรกไงคุณให้ทำมาเหลืออีก3วันคุณบอกว่าสิ่งที่ทำมาใช้ไม่ได้ต้องทำแบบนี้แล้วมาเหลือเวลาอีก3วันน่ะวันนี้ระยะเวลา3วันแล้วสามารถหารายชื่อ 200,000 ได้เนี่ยมันคือการตบหน้ากกต.อย่างชัดเจนว่าวันนี้ประชาชนไม่ยอมให้ขบวนการกฎหมายหรือองค์กรอิสระใดๆมาขัดฝางนะครับพลังของประชาชนได้ แม้ไม่ว่าจะโดยทางใดก็ตามนะครับมันก็ได้แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวอย่างยิ่งของสังคมว่าต้องการที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับคสช.ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของความวุ่นวายทางการเมืองที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลา6ปีแห่งการบังคับใช้ เพื่อให้มีรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาโดยตัวแทนของประชาชนฉบับใหม่ การเข้าชื่อเสนอขอทำประชามติเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทั้งฉบับโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมดเป็นการใช้สิทธิ์ตามพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติพ.ศ. 2564 มาตราที่9นะครับวรรคที่2วงเล็บ5ซึ่งมาตรา11โดยรายละเอียดขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือเมื่อผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อพร้อมรายชื่อประชาชนที่ร่วมเสนอไปจนครบแล้วนำไปยื่นต่อสำนักงานกกต.เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เบื้องต้นนะครับเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในความถูกต้องเบื้องต้นภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกสารหากเห็นว่าเป็นไปโดยถูกต้องนะครับก็จะส่งการนะครับส่งเรื่องต่อไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือ สรคนะครับดำเนินการต่อไปโดยสรคจะรับหน้าที่ในการพิจารณามอบหมายหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องจัดทำความคิดเห็นวิเคราะห์เรื่องที่จะนะครับขอให้จัดทำประชามตินั้น รวมถึงอาจจะขอให้หน่วยงานของรัฐอื่นๆช่วยดำเนินการในการตรวจสอบรายชื่อเพื่อสุดท้ายจะนำเสนอต่อครม.พิจารณาว่าเห็นควรจะให้จัดทำประชามติตามที่ประชาชนร่วมลงชื่อนะครับร้องขอไปหรือไม่ จึงเป็นเหตุที่ทางไอลอต้องกำหนดเส้นตายวันสุดท้ายที่จะให้ประชาชนเข้าชื่อเพื่อเสนอประชามติให้มีรัฐธรรมนูญใหม่นะครับทั้งฉบับในวันที่ 26 สิงหาที่ผ่านมานั้นก็เพื่อต้องการให้นะครับเมื่อส่งเรื่องเข้าขบวนการทั้งหมดแล้วจะต้องทันต่อการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ตั้งแต่ในวาระแรก แต่หากไม่นับกลไกนะครับทางราชการก็อาจจะสามารถปัดตกได้ในหลายเหตุซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรชี้โพงให้กระรอกแล้วในที่สุดน้ำหนักแห่งการตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรกับข้อเรียกร้องของประชาชนที่จะเข้าชื่อกันนี้นะครับก็จะไปตกหนักแก่รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยของนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน ทั้งนี้เพราะนโยบายของพรรคเพื่อไทยเองนะครับที่ประกาศเสนอมาทั้งในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยคงรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรนะครับที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและผ่านขั้นตอนการออกเสียงลงประชามติโดยประชาชนและยังมาย้ำซ้ำอีกในรอบในครั้งที่ประกาศแยกตัวไปร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ 2 สิงหานี้ว่าในการประชุมครม.นัดแรกนะครับจะมีวาระเร่งด่วนให้มีการทำประชามติและตั้งสสรให้ขบวนการนะครับมีส่วนร่วมในการแก้จากนั้นจะคืนอำนาจให้กับประชาชนเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คราวนี้รัฐบาลเพื่อไทยยังงัดท่าไม้ตายเดิมที่ว่าที่ประกาศไปนั้นเป็นเพียงนโยบายเพื่อการจูงใจประชาชนในการหาเสียงเลือกตั้งหรือเป็นเพียงการกล่าวให้มีผลเฉพาะในบริบทขณะที่พูดก็อาจจะเรียกเสียงโห่ขึ้นมาได้อีกครั้งและเป็นการนะครับใช้จ่ายต้นทุนทางการเมืองที่มีราคาแพงมากอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ เพราะอันที่จริงแล้วการรักษาสัญญาให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับก็ไม่น่าจะไปกระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์กับพรรคนะครับการเมืองร่วมรัฐบาลอื่นครับแต่อย่างใดไม่เหมือนกับการประกาศไล่หนูตีงูเห่าหรือการประกาศไม่มีลุงไม่มีเรานะครับที่พอจะเกลี่ยกลืนแก้ตัวได้ว่าในบริบทที่ต้องร่วมมือกันพรรคการเมืองอื่นจะมาร่วมรัฐบาลด้วยนั้นนะเป็นเหตุจำใจที่จะต้องพลิกลิ้น เว้นเสียแต่ว่าเรื่องนี้จะมีข้อมูลใหม่ที่ทำให้ไม่อยากที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 60 เพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มีที่มาจากประชาชนเสียแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเรื่องที่อยากจะให้ผู้ริเริ่มให้มีการทำประชามติเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และประชาชนมีส่วนร่วมเข้าชื่อนั้นทำใจร่มๆกันอยู่นิดหนึ่งว่าสิ่งที่เราต้องยอมรับเป็นพื้นฐานตรงกันคือไม่ว่าจะอย่างไร รัฐประเทศนี้ก็ต้องปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบมีผู้แทนซึ่งให้ประชาชนเลือกผู้แทนของเขาเข้าไปใช้อำนาจรัฐแทนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติหรือนะครับทางฝ่ายบริหาร แม้ว่าการเลือกตั้งจะไม่ใช่การมอบอำนาจทางการเมืองไปอย่างเด็ดขาดกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชนนั้นถือเป็นส่วนเสริมของการปกครองตามระบอบนี้แต่การตัดสินใจในระดับอำนาจรัฐนั้นก็จะต้องตกนะครับจะต้องมาจากการตัดสินใจของตัวแทนประชาชนเป็นหลักซึ่งเป็นกติกาสากลที่ได้รับการยอมรับกันเกือบทั้งโลก อีกทั้งยังต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเลขนั้นจะมากเท่าไหร่ มีที่มาหรือเรื่องเล่าเบื้องหลังอย่างไรแต่ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเข้าสู่โต๊ะที่ประชุมมันก็มีสถานะเป็นชุดข้อมูลที่อยู่ในกระดาษทั้งสิ้นและตัวเลขบนกระดาษซึ่งอาจจะไม่มีแรงกดดันเพียงพอหรือส่งนะครับผลต่อความรู้สึกเท่ากับภาพที่ได้เห็นทางสายตาซึ่งเป็นข้อมูลในเชิงประจักษ์จำนวนรายชื่อเรียกร้องมากกว่า 200,000 รายชื่อนั้นเทียบไม่ได้เลยกับถ้าจำนวน 10,000 คนที่คิดนะครับเป็นจำนวนเพียง 5% ของจำนวนผู้เข้าชื่อทั้งหมดแต่มาปรากฏตัวหน้าสถานที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีหน้าสภา จึงอยากบอกเล่านะครับประสบการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ในวันที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญที่ต่อมาได้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ไว้สักนิดหนึ่งนะครับในฐานะผู้ที่ได้เป็นที่ประจักษ์พยานและในเหตุการณ์ครั้งนั้น กำเนิดของรัฐธรรมนูญปี 2540 เกิดขึ้นหลังวิกฤตการเมืองหลังเหตุการณ์พฤษภา 2535 ที่ถึงแม้ว่าฝ่ายทหารจะกลับเข้ากรมกองและมีนายกรัฐมนตรีที่เป็นพลเรือนมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่อาจแก้ไขปัญหาทางการเมืองได้จนเกิดวิกฤตทางการเมืองเกิดขึ้นอีกครั้งประกอบกับบรรยากาศในสังคมนำไปสู่การเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทางการเมืองนะครับโดยใช้กลไกทางรัฐธรรมนูญ จนกระทั่งปี 2538 นายกบรรหารศิลปอาชาก็ได้ตัดใจให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2534 เพื่อเปิดทางให้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งจังหวัดละ1คน 77 คนและสมาชิกสภาแต่งตั้งมาจากผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีประสบการณ์ในสาขาที่เกี่ยวข้องอีก 23 คนรวมเป็น 100 คนเพื่อทำการยกร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในกำหนดระยะเวลา 240 วันและนำเสนอต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับทั้งฉบับ หรือถ้าไม่เห็นชอบก็จะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติกันต่อไป ในระหว่างการอภิปรายของสภาช่วงวันหรือ2วันแรกปรากฏว่ามีแรงต้านมาจากบรรดานักการเมืองสสและสวที่ไม่เห็นด้วยกับโครงสร้างระบบการเมืองใหม่ การเลือกตั้งแบบใหม่ที่พวกเขาไม่คุ้นเคยรวมถึงมีสวที่มาจากการเลือกตั้งนะครับทางตรงของประชาชนด้วยรวมถึงประเด็นเล็กๆน้อยๆเช่นบรรดานะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่หวั่นเกรงการกระจายอำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ก่อให้เกิดนะครับองค์กรบริหารองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าแค่ฟังการถกแถลงในรัฐสภาและเสียงกระหึ่มของเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐประจำเป็นใครก็ต้องทำใจนะครับคิดว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปนี้คงไม่ผ่านสภาแน่นะครับปากนะครับเตรียมปากการอลงมติกันเลยดีฝ่ากระนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในคืนวันก่อนวันลงมติของสภาก็ไม่รู้ว่ามีกระแสมาจากไหนและกระแสที่ถูกส่งต่อนะครับกันด้วยวิธีการใดๆในยุคสมัยที่มีผู้ไม่น่าจะเกิน 5,000 คนทั่วประเทศไทยช่วงที่เว็บพันทิป .com เพิ่งก่อตั้งและมี webmaster เพียงคนเดียวจัดการทุกอย่างแต่อยู่ดีๆก็มีกระแสธงเขียวและริบบิ้นเขียวส่งต่อกันไปมาขอให้ประชาชนที่เห็นด้วยและอยากให้มีรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่ ให้ช่วยกันแสดงสัญลักษณ์สีเขียวนะครับโดยอาจจะติดธงสีเขียวหน้าบ้านที่รถหรือผูกนะครับข้อมือหรือมัดผมด้วยริบบิ้นนี่ครับสีเขียวกระแสนี้เกิดขึ้นได้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากที่ฝ่ายผู้ร่างรัฐธรรมนูญนักวิชาการและสื่อเครือข่ายได้ร่วมกันนะครับ ย่อยเนื้อหาและอธิบายถึงข้อดีและผลที่จะได้รับจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในตอนนั้นบนศีรษะของนักศึกษาหญิงนั้นผูกโบสีเขียวผู้ชายก็ผูกริบบิ้นเขียวนะครับบนข้อมือและที่กระจกมองข้างหรือเสาอากาศของรถยนต์เกือบทั้งเมืองก็มีธงสีเขียวและริบบิ้นสีเขียวประดับรวมถึงใครที่ทำได้ก็จะใส่เสื้อสีเขียวออกจากบ้านทั้งหมดคือการแสดงออกนะครับซึ่งนะครับการสนับสนุนการมีรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปทางการเมืองโดยไม่มีการชุมนุมเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญเลยทุกคนใช้ชีวิตกันตามปกติเพิ่มเพียงแค่เติมสีเขียวที่เป็นสีประจำรัฐธรรมนูญใหม่เข้ามาเท่านั้นเอง กระแสธงเขียวกลายเป็นกระแสหลักของสังคมอย่างที่ยากที่จะต่อต้านภาพของสีเขียวเต็มท้องถนนและใน สถานะกลายเป็นธงนำทำให้การลงมติของสภาโดยเฉพาะฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรก็จำใจจะต้องเกรงใจประชาชนต่างก็ออกมาลงมติให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญจนได้รับความเห็นชอบจากสภาได้ผิดจากวันที่อภิปรายร่างรัฐธรรมนูญกันเป็นเผ็ดร้อนก่อนหน้านี้แบบนี้เรียกว่าเป็นหนังคนละม้วน ทั้งหมดนี้คือที่มาของการที่มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ฉบับก่อนหน้านี้จนกว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีขบวนการอันชอบธรรมเช่นนี้อีกในอนาคต อันนี้คือข้อมูลต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นข้อมูล วันนี้นะครับที่ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญก็คงจะต้องมีปฏิกิริยาต่อจากนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ